สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องมะขิ่น อิน นาบอนนะคะ ช่วงนี้จะเห็นว่า แต่งชุดทำงานเกือบทุกวัน เพราะว่าตอนนี้เรากำลังรอนวดข้าวอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ เขามาช่วยเรามัดข้าวหอบข้าวเนาะดังนั้นเราก็ต้องไปช่วยเขาบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นาตรงนี้เนาะซึ่งนาตรงนี้ไม่ใช่นาบอนนะคะ เขาเรียกว่านาก้อน ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านฝายนะคะอำเภอแม่จริม เอ้ยตำบลแม่จริมอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะคะหรือว่ามีนาอยู่ที่นี่นิดนึง ก็ นาที่นี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เขาเรียกที่นี่ว่านาก้อนนะคะ ตรงนี้ที่ยืนอยู่ก็จะเป็น ฝายเนาะเขาสร้างฝายกักเก็บน้ำสำหรับหมู่บ้านฝายนะคะ นี่
มันไหลปิ้งฝาก็ได้เปิ้นกำลังไปอวดเปิ้น
<laughs> ก็จะเอาลง YouTube
เอาเลย นี่ว่าไปลงเปิ้น
อ่ะง่ายเลยเจ้า
ผู้บ่าวไทยบ้าน ไปอวดเปิ้น เอาหมดหรอ บ่ มาให้ได้เนาะ